ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Jea Story อีกครั้งนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องเจ้า Sharky สาม Spinning ตัวยอดนิยมของ KastKing กันนะฮะวันนี้ จริงๆเราแกะกล่องไปแล้วนะ อันนี้เรียกว่ามาแกะรอกกันดีกว่านะฮะ ตัวนี้ ก็ใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปแกะกล่องรีวิวนะฮะ ก็แนะนำให้ทดลองไปรับชมกันดูนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแกะดูระบบภายในกันนะ ว่าเจ้ารอกราคา เจ็ดร้อยแปดร้อย บาทเนี่ยทำไมมันถึงได้รับความนิยมมากมายนะฮะในประเทศไทยเราตอนนี้นะ จริงๆมันก็ได้รับความนิยมมานานมากแล้วล่ะ แล้วก็ ยังถือว่าเป็นรอกที่คุ้มค่ามากที่สุดในเรทราคานะ ต่อให้รุ่นใหม่ๆ ออกตัวใหม่มาเนี่ย มันก็ยังไม่พรีเมียมเท่าตัวนี้เลยนะ ก่อนไปดูภายในนะ เดี๋ยวเรามาลองมาชั่งน้ำหนักของเจ้ารอกตัวนี้กันดูนะครับ อันนี้เบอร์ หนึ่งพัน นะที่ผมมีนะฮะ นี่ครับเดิมๆทุกอย่างนะฮะ หนักที่ สองร้อยเจ็ด กรัม ไม่ทราบมองเห็นหรือเปล่านะฮะ นี่นะ มองเห็นไหมเอ่ย หนักที่ประมาณ สองร้อยเจ็ด กรัมนะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าไม่หนักมากนะ แล้วแต่ก็ไม่ได้เบาเหมือนพวก Variant Eagle หรือพวก Cast Tail นะ พวกนั้นหนักแบบ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม เพราะว่าเป็นรอก บี เอฟ เอส นะ เบอร์พันเหมือนกันแต่ตัวเขาจะเล็กกว่านะสำหรับรุ่นพวกนั้นรุ่นพวกงานเบานะครับ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะฮะ ครับก็ใช้ ไขควงปากแฉกธรรมดานะตัวนี้ ตัวนี้ก็ใช้ไขควงปากแฉกธรรมดานะครับ ไม่ได้ใช้หัวทอล์กอะไรนะ ถอดออกมานะครับ สปูล เดี๋ยวดูน้ำหนักสปูลเปล่าๆก่อนนะเผื่อ ใครต้องการความมั่นใจนะฮะ น้ำหนักเปล่าของสปูลตัวนี้นะ เบอร์พันนะครับหนักอยู่ที่ สามสิบเก้ากรัมนะ โอเคเดี๋ยวผมจะตั้ง ตาชั่งไว้แถวๆนี้ก็แล้วกันนะฮะ โรเตอร์เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะฮะหรือเป็นอะไรนะ น่าจะใช่นะคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ก็อันนี้นิดนึงนะฮะพอดีไม่ได้ทำการแกะรอกรีวิวมานานนะก็จะลืมหลงลืมๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้โรเตอร์นะครับเดี๋ยวทำการแกะโรเตอร์ดูกันนะมันเป็นเอ่อ เป็นลิ่มในการอุดอยู่ข้างในนะครับ ระวังสลักหายนะฮะตัวนี้ สลักรอง spool นะ ตรงนี้ก็จะเป็น มีตัวครอบกันตัวครอบของขอบน็อตตัวนี้ด้วยนะ แม้ว่าระบบล็อกเขาค่อนข้างหลายชั้นนะฮะ จริงๆเจ้า Sharky สาม ตัวนี้ถูกวาง ถูกวางตำแหน่งไว้เป็นรอกรุ่นที่แบบค่อนข้างพรีเมียมนะฮะ เป็นรอกที่เขาวาง position ไว้ให้เป็นรอกราคา กลางๆนะเออเป็นรอกราคากลางๆจำไม่ได้ว่าเปิดตัวมาเนี่ย น่าจะทะลุ สองพัน หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมมาเล่นนี่คือราคามันลงมาเยอะแล้วนะฮะ อ่ะ อันนี้แหวนเป็นอลูมิเนียมนะฮะเบามากนะตัวนี้น้ำหนักแบบเบาสุดๆเลย ก็ค่อยๆขันดูนะอันนี้เขาไม่ได้ขันมาแน่นมากนะครับ น็อตตัวนี้ก็เป็นน็อตอลูมิเนียมเหมือนกันนะ นี่ เป็นอลูมิเนียมฮะไม่ใช่ทองเหลืองนะตัวนี้ เบาดีมากเลยนะ เห็นไหมโฟกัสไหมอลูมิเนียมแบบเบามากนะครับตัวตัวนี้ ต่อไปยกตัวโรเตอร์ออกนะครับระวังนะตรงนี้จะมีแหวนรองโรเตอร์อยู่หนึ่งหนึ่งชิ้นนะเห็นปะ จะมีแหวนรองโรเตอร์อยู่นะฮะ เนาะนี่นะ เป็นแหวนบางๆนะครับระวังหายนะเออก็ทำการ ตัวโรเตอร์วางไว้นะครับแล้วก็จะมีน็อตล็อกข้างในอีกสองตัวเห็นไหม อ่าจะมี น็อตล็อกข้างในอีกสองตัวนะครับ ตอนนี้ผมใช้ไขควงนะฮะ พี เอช ศูนย์ ก็เป็นไขควงงานเล็กๆนะครับก็ไม่ใช่ศูนย์ศูนย์นะเป็น พี เอช ศูนย์ อยู่นะครับ ปึ๊บ เอาตัวครอบนี้ออกนะฮะแล้วก็ตรงนี้จะมีน็อตหลบอยู่นะฮะหนึ่งอันอันนี้น่าจะเป็นชุดกัน กันกลับนะครับฝาปิดชุดกันกลับแล้วนะ โอเค ฝาปิดชุดกันกลับนะครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาแกะตัว body ดูบ้างนะครับตัว body ฝารองพยายามวาง ชิ้นส่วนอยู่ใกล้ๆกันนะครับพยายามวางชิ้นส่วนอยู่ใกล้ๆกันเห็นไหม อันนี้ โอเค body นะฮะ not body ก็ไม่มีอะไรเนาะระบบของรอก spinning ส่วนมากก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าผมก็อยาก แกะให้ดูเนาะว่าข้างในเจ้ารุ่นนี้มันเป็นยังไงหลายๆท่านก็ อาจจะเคยเห็นมาแล้วหรือใครที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับ ผมบอกได้เลยว่ารุ่นนี้สมควรซื้อเป็นตัวแรกเลยนะใครที่อยากเล่น รอกแบรนด์ KastKing นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนตัวนี้ คุณภาพกับราคา ไปแบบ มันต่างต่างมากเลยนะคือคุณภาพนี่ยอดเยี่ยมนะครับราคาเบาๆมากนะครับ อ่ะก็น่าจะหมดแล้วนะฮะสำหรับตัว not body นะฮะเราก็ค่อยๆดึงออกนะฮะ อ่า ตัวนี้แปลกอย่างหนึ่งนะ คือ ก้านมันไม่ได้อยู่ฝั่งนี้นะ ก้านด้ามจับเห็นไหมแต่มาอยู่ฝั่งฝั่งฝายกออกแทนนะครับ สำหรับเบอร์พันนะฮะจะมีเสาประคอง เสาประคองเกียร์มีอยู่ตัวเดียวเห็นไหม เสาประคองเนี่ยจะมีอยู่ตัวเดียวนะเออ ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันเป็นรอกเบอร์เล็กก็ดูเฟืองนะฮะเป็นเฟือง ไดเกียร์นี่เป็นอลูมิเนียมเลยนะเห็นไหม ไดเกียร์เป็นอลูมิเนียมนะฮะไม่ใช่ ทองเหลืองนะเป็นการลดน้ำหนักที่ดีมากนะครับ อ่ะอันนี้ดึงชุด กันกลับออกมาระวังสปริงเด้งหายนะครับตัวเขี้ยวกันกลับ ตัวนี้ จระบีที่ติดมาเนี่ยดีนะครับคุณภาพดีมากนะก็อย่าใครที่ ไม่ได้ ล้างรอกอะไรมาก็อย่าไปเอาอย่าไปเช็ดออกนะครับเก็บไว้ใช้ก็ได้นะสำหรับจระบี อ่ะสำหรับลูกปืนตรงชุดกันกลับด้านบนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาวัดกันดูนะ ด้านนอกนะฮะ สิบสามนะด้านนอกเนี่ยคือขนาดสิบสาม ความหนานะครับ สามจุดห้า ความหนาที่ สามจุดห้า นะครับ แล้วก็ด้านในรู เจ็ดมิลนะครับ ด้านในรู เจ็ดจุดสาม นะครับ สำหรับลูกปืนตรง ตัว ประคองกันกลับด้านบนนะฮะ ต่อไปนะครับลูกลูกปืนด้านล่างนะตรงเฟือง พีเนียนนะครับ ความกว้างนะฮะขนาด สิบสาม สิบสามจุดหนึ่ง นะฮะขนาด สิบสาม มิลนะ ความหนา สามจุดห้า นะครับความหนา สามจุดห้า ขนาดข้างในนะฮะ เจ็ดจุดสอง นะขนาด เจ็ด มิลนะครับตัวนี้เห็นไหม ขนาด เจ็ด มิลนะครับ อ่ะก็จบชุดบ่าข้างบนนี้นะฮะ ต่อไป หมุนลงตรงนี้นะครับ ไขไขควงไขสกรูตรงเฟืองเหรียญออกนะครับ ตัวนี้เขาใส่น้ำยาล็อกเกลียวมาด้วยนะอืมเขาใส่น้ำยาล็อกเกลียวมาให้นะครับ งั้นเราก็ดึงเสาอันนี้เป็นเสาสแตนเลสนะครับขนาด diameter อยู่ที่ สามจุดแปด นะครับอืมเผื่อใครจะซื้อนะขนาด diameter อยู่ที่ สามจุดแปด ต่อไปนะฮะ ตัว drive gear อลูมิเนียมนี่เห็นไหม drive gear อลูมิเนียมเห็นไหมฮะ จระบีเขาก็คุณภาพดีนะครับเดี๋ยวเราชโลมใหม่เนาะอืม อ่ะลูกปืนฝาข้างอยู่ด้านนี้นะฮะลูกปืนฝาข้างมามาติดอยู่กับตัวไดเกียร์นะครับ อึ๊บอ่าระวังแหวนหล่นหายนะฮะเขาจะมีแหวนรองอีกชิ้นหนึ่งเห็นไหม แหวนรองลูกปืนนะครับ เอาใส่คืนที่เข้าไปฮะ ขนาดลูกปืนด้านข้างนะครับลูกปืนฝาข้าง ขนาดสิบสามเหมือนกันสิบสามมิลนะครับ ความหนาอยู่ที่สามมิลนะตัวนี้ฝาข้างจะบางค่อนข้างบางนะครับแล้วก็ รูตรงกลางเจ็ดมิลเหมือนกันนะ รูกลางนะฮะเจ็ดมิลเหมือนเดิม ทีนี้ขนาดของเจ้าไดเกียร์นะครับอลองวัดกันดูนะชึบ ขนาด ยี่สิบหกจุดสี่ นะครับตัวนี้ ขนาด ยี่สิบหกจุดสี่ แต่ตัวเกียร์บางมากนะดูดิ ตัวเกียร์อยู่ที่ สามจุดหก เองนะฮะตัวนี้ แล้วก็เบามากนะเดี๋ยวลองวัดชั่งน้ำหนักดู แปดกรัมนะครับสำหรับไดเกียร์ตัวนี้ หนักเป็นอลูมิเนียมที่แบบเบาสุดๆนะครับสำหรับเจ้ารอก KastKing Variant Eagle ตัวนี้แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็ยังมีลูกปืนอีกหนึ่งเม็ดนะฮะซึ่งอยู่ในฝาอีกข้างหนึ่ง อันนี้เอาออกยากมากเลยนะลูกปืนตัวนี้ เดี๋ยวผมลองเอาออกดูก่อนนะฮะ ครับสำหรับเจ้าลูกปืนนะฮะที่อยู่ในบ่าชิ้นนี้ ผมแกะออกไม่ได้นะเนื่องจากมันค่อนข้างแน่นมากเหมือนเขาแบบ เขาฝังเข้าไปในตัวบ่าของของตัว คอมันเลยนะผมไม่กล้าแกะออกมานะเพราะมันแน่นจริงๆนะฮะตัวเนี้ย ไม่รู้เขาทำวิธีไหนนะฮะแต่ถ้าเราจะ service เนี่ยมันก็อาจจะไม่สามารถ service ได้นะสำหรับเจ้าลูกปืนด้านข้างตัวเนี้ยอาจจะแกะได้ แต่ผม ไม่ยังไม่กล้าแกะนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับเจ้าเฟืองอะไรชุดเนี้ยเฟืองเหรียญชุดยกอะไรเงี้ยก็จะเป็นเหมือนเหมือนกันกับรอก spinning หลายๆตัวนะครับสิ่งที่แตกต่างกันก็คือ วัสดุในการนำมาใช้นะครับหรือเทคโนโลยีการทำตัว body นะฮะให้มันแข็งแรงเบาลงแล้วก็ชื่อเสียงของแบรนด์นะฮะเป็นตัวกำหนดราคานะก็ นาๆก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับสำหรับเจ้า KastKing Sharky สาม Spinning เบอร์ หนึ่งพัน เนี่ยว่าคุ้มค่าเงิน เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทในลิงก์ที่ผมใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปหรือเปล่านะถ้าใครกดดูลิงก์ที่ใต้คลิปไม่เป็นเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ก็ได้นะครับอ่ะใครมีอะไรสงสัยหรือมีข้อมูลอะไรแลกเปลี่ยนนะเรามาคุยกันได้นะครับ อ่ะผมลืมแกะผ้าเบรกให้ดูเนาะว่าแล้วก็แกะให้ดูหน่อย ตัว knob ตัวเนี้ย น่าจะถอดได้นะเออถ้าถ้าเป็นร่องอย่างเงี้ยส่วนมาก ส่วนมากคือจะถอดได้นะครับถ้าเป็นร่องเหรียญแบบนี้นะเห็นไหม อ่าเห็นละ นี่ฮะ ถ้าเป็นร่องเหรียญตรงกลางอย่างเงี้ย ส่วนมากมันจะถอดได้นะเดี๋ยวลองถอดดูก็ได้ อ่ะโอเคเห็นไหม ถอดได้นะครับตัวนี้ถอดเปลี่ยนได้นะ knob ก็สบายๆนะฮะราคาเจ็ดร้อยแปดสิบบาทได้แขนเกลียวแถมถอดเปลี่ยน knob ได้ไม่ต้องระเบิดเสา ขนาดนี้ยังไม่คุ้มอีกเหรอครับ อ่ะบ้านผมก็ฝนตกแล้วนะ <laughs> ตอนนี้อาจจะมีเสียงฝนเข้ามาก็ได้นะครับ อ่ะเรามาแกะเบรกดูกันต่อนะสำหรับชุดเบรกนะครับ นี่ฮะ เป็นผ้าเบรกคาร์บอนสามแผ่นนะครับ ผ้าเบรกคาร์บอนสามแผ่นชโลมน้ำมันมาให้พร้อมนะครับแล้วก็มีแหวนรอง อ่ะเห็นไหมเอ่ย นี่ สำหรับชุดเบรกนะฮะ อืม ประมาณนี้ คุ้มหรือเปล่าคุ้มหรือยังคุ้มพอหรือยังครับสำหรับราคาเจ็ดร้อยแปดสิบบาทใครที่ซื้อไม่ทันผมบอกได้เลยว่าราคามันจะดีดกลับไปที่เก้าร้อยนะ อาจจะเก้าร้อยพันหนึ่งแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะครับแล้วก็มีลูกปืน ด้านในนี้เป็นลูกปืนด้วยนะเห็นไหม ใต้ผ้าเบรกนะฮะชุด เป็นเป็นลูกปืนด้วยไม่ใช่เป็นบูทนะเอ้ย คุ้มสุดๆแล้วนะตัวนี้แถมเป็นลูกปืนคู่อีกนะดูดิ เป็นลูกปืนคู่นะครับ ใต้ผ้าเบรก ขนาดเท่ากันนะตัวนี้เป็นลูกปืนขนาดเท่ากันนะฮะ สิบเอ็ดมิลนะครับ คูณ สองจุดหก สิบเอ็ด มิลคูณ สองจุดหก แล้วก็ด้านในนะฮะ ขนาด เจ็ดจุดสอง นี่ อ่ะก็คงครบถ้วนกันแค่นี้นะฮะ สำหรับวันนี้ช่อง Jea Story ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ใครที่ถูกใจนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ